ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง ชื่อช่อง วันนี้เราจะพาไปรีวิวรถบรรทุกสุดยอดแห่งปี 2025 นั่นคือ Scania 770S V8 ซึ่งได้รับการขนานนามว่า ราชาแห่งถนน และหลังจากที่เราได้สัมผัสด้วยตัวเอง บอกเลยว่าชื่อนี้ไม่ได้มาเล่น ไม่ได้มาเล่นทั้งดีไซน์ภายนอกที่ดุดันสมรรถนะที่ทรงพลัง และภายในที่หรูหราน่าใช้งานเรียกได้ว่าเป็นรถบรรทุกที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Scania 770S V8 ปี 2025 มีรูปลักษณ์ที่น่าเกรงขามโดดเด่นด้วยกระจังหน้าอันใหญ่โต พร้อมโลโก้ V8 ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังไฟหน้า LED ถูกออกแบบให้ทันสมัยและให้ความสว่างสูง ด้านอากาศพลศาสตร์ก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ด้วยกระจกมองข้างดีไซน์ใหม่และแผงเบี่ยงลมที่ช่วยลดแรงต้านลม ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นสีตัวถังและโครงสร้างรถก็ใส่ใจทุกรายละเอียด แถมยังสามารถปรับแต่งได้หลากหลายตามความต้องการของผู้ใช้งาน ต่อมาในเรื่องของสมรรถนะต้องบอกเลยว่า Scania 770S คันนี้มาพร้อมขุมพลัง V8 ขนาด 16.4 ลิตรให้แรงม้าถึง 770 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง 3,700 นิวตันเมตร ไม่ใช่แค่แรงแต่ยังขับขี่ได้อย่างลื่นไหลด้วยระบบเกียร์ Opticruise 12 สปีดรุ่นใหม่ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำและประหยัดน้ำมัน แม้จะบรรทุกของหนักหรือวิ่งขึ้นเขาก็ไม่มีอาการสะดุด ระบบการจัดการเครื่องยนต์ก็ฉลาดขึ้น ใช้วัสดุเบาแต่แข็งแรงทำให้การขับขี่มีประสิทธิภาพและประหยัดเชื้อเพลิงในระยะยาว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและสะดวกสบาย เบาะคนขับถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดี พร้อมตำแหน่งที่นั่งสูงมองเห็นถนนได้ชัดเจนหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลใช้งานง่าย มีระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับสมาร์ทโฟนและสั่งงานด้วยเสียง วัสดุภายในเป็นแบบพรีเมียม มีระบบไฟส่องสว่างแบบ Ambient Light และฉนวนกันเสียงที่ช่วยให้ห้องโดยสารเงียบ ลดความเหนื่อยล้าระหว่างขับทางไกล ส่วนเรื่องราคา Scania 770S V8 รุ่นนี้อยู่ในกลุ่มพรีเมียมราคาขายเริ่มต้นในยุโรปอยู่ที่ประมาณ 160,000 ยูโร หรือราวๆ 6.3 ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับสเปคและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง แม้ราคาจะสูงแต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพความทนทานและความประหยัดในระยะยาว ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าโดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบการมืออาชีพ และนี่ก็คือรีวิวเต็มของ Scania 770S V8 ปี 2025 ราชาแห่งรถบรรทุกที่ตอบโจทย์ทั้งพลังความสบายและเทคโนโลยีล้ำสมัยหากคุณกำลังมองหารถบรรทุกที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ คันนี้คือคำตอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์